พอหันไปมองมันเป็นก้อนมาเลยไม่ถึงห้านาทีครับ
บอกตรงๆไม่อยากไป
จ้ะ
อยู่นี่มานานแล้วว่าหลายสิบปีแล้วอะ
นักเกียรติอันนี้หนูให้นักเกียรติเอาไว้รักษาตัวด้วยนะคะ
เนี่ยอืม เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรมาช่วยเหลือเราเราก็ต้องช่วยตัวเองไปก่อน
ตอนนี้นะคะมิวกี้ก็ให้คุณณชานะคะไปถอนเงินออกมาทั้งหมดจำนวน สองแสนสองพัน บาท ก็คือเงินที่มิวกี้นะคะเอาของรักส่วนตัวออกมาไลฟ์ขายเมื่อคืนนี้ค่ะ เงินก้อนนี้มิวกี้จะเอาไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ที่ซอยตากสินสามสิบสี่นะคะหรือว่าซอยกบเก้าซึ่งเป็นซอยบ้านเกิดของมิวกี้เองค่ะสำหรับแฟนคลับที่ช่วยซื้อของของมิวกี้เมื่อคืนนี้นะคะรวมถึงการโอนเงินเข้ามาบ้างบางส่วนก็วันนี้เราจะได้ช่วยหลายชีวิตเลยค่ะถ้าช่วยเหลือไฟไหม้เนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยก็เป็นตากสินเหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นตากสินซอยยี่สิบกว่าแต่ว่าก็มีการไลฟ์อยู่บ่อยๆค่ะมีไลฟ์ช่วยเหลือนะคะตอนนั้นเป็นซื้อเครื่องมืออุปกรณ์แพทย์นะคะช่วงโควิดก็ได้มาเกือบ ห้าแสน แล้วก็มีช่วยเหลือน้องช้างที่อดอยากจากโควิดนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ได้มาประมาณ สองแสน กว่าบาท
ใช่
คือรู้สึกดีมากค่ะที่แบบเราสามารถแบบช่วยได้หลายชีวิตเรารู้เลยว่าแฟนคลับเราทุกคนมีน้ำใจมากขนาดไหนนะคะรวมถึงเราได้รับจดหมายอะค่ะจากแต่ละที่ที่ส่งมาขอบคุณเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยเราดีใจมากเลยอะที่เราแบบได้ช่วยเหลือหลายๆคนได้อีกทุกครั้งในการเอาของมาไลฟ์ขายของมิวกี้อะค่ะมันเป็นเหมือนการวัดใจตัวเองนะพี่หนุ่ยเพราะว่ามันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอะสามารถสละของรักคือหนูเป็นคนรักของมากไงแล้วของทุกชิ้นน่ะหนูรักหมดไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าของอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพราะเราก็ใช้เงินซื้อมาเนาะแต่ว่าเรายอมสละได้อะเพื่อช่วยเหลือคนอื่นหนูรู้สึกว่าแบบ มันสุขใจมากๆเลยแล้วครั้งนี้มันเป็นครั้งที่แบบซอยบ้านตัวเองอะหนูเกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีบ้านไหนบ้านใครบ้างพอรู้คร่าวๆมาแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวจะรีบไปไปเลยค่ะไปดูกัน ตอนนี้กำลังแบ่งเงินเป็นบ้านๆนะคะเพราะว่ามีทั้งหมด หกหลังคาเรือนแล้วก็ยังมียิบย่อยอีกนะคะ
เต็มเต็มนี่หมายถึง
เต็มเต็มก็คือโดนเต็มเต็มเลยบ้านไหม้ทั้งหมดไม่เหลืออะไรเลยหกหลังคาเรือน
ไม่เหลืออะไรเลย ถ้าสมมติว่าพี่เติมอันนี้ให้เป็นคนละสามหลังที่สามก็คือสองหมื่นให้เจ้าของบ้านด้วยแล้วก็ให้คนเช่าด้วยคืออันนี้น่าเห็นใจสุด คือเยหมานนะคะเป็นเพื่อนของแม่เป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มาตลอด
แม่ น่ารักมาก
อ่ะเดี๋ยววันนี้เยหมานจะ พาเราไปนะคะพาเราไปดู
พาไปดูไป ไปพาไปดู
ชุมชน ก็ ซอยบ้านเราอะเนาะ
จ้ะอืมอืม
มันแบบ ได้ยินแล้วก็ใจไม่ดี
อืม
เป็นห่วงทุกคนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกคนก็เห็นกันมาตั้งแต่เนาะเรายัง
จ้ะจ้ะ อืม
เล็กยังเด็กวันนี้หนูอยากมาช่วยคือเมื่อวานเนี้ยหนูไลฟ์ขายของของส่วนตัวนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆแฟนคลับช่วยกันซื้ออันนี้ค่ะแล้วก็บ้านน้าอ้อยนะคะ
อืม อืมอืมอืม จ้ะ จ้ะ จ้ะขอบคุณมากมาก
ตอนนี้นอนตรงไหนคะเนี่ย
นอนบ้านน้องสาว
อ๋อเหรอ
อีกซอยหนึ่งอะลูกซอยบ้านยายสุสิน
หมดไปถึงข้างในนู่นน่ะ
เหรอคะ
บ้านน้าอ้อยหลังไหนฮะ
นี่
สวัสดีค่ะ
อ๋อหลังนี้
นี่หมด
จ้ะ
เลยอ่ะ
เลยหมดเลยไม่เหลือเลย
นี่จ้ะอืม จ้ะอืม
แล้วนอนยังไงคะน้าอ้อย
ต่อตอนนี้ไปนอนอยู่บ้านป้าแต๋วข้างนอกอะจ้ะพอดีเขาจังหวะว่าบ้านเขาว่างพอดีเขาก็เลยให้ไปอยู่ตรงนั้นก่อนจนกว่าจะเสร็จเรื่องราว
อ๋อ
แล้วค่อย
อ๋อ
ขยายย้ายมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเสียใจด้วยนะคะอ้อย
จ้า
นาเกตนี่คือคนที่ช่วยเหลือทุกคนในซอยตลอดใครมีอะไรช่วยเหลือหมดเลยนาเกตอันนี้หนูให้นาเกตเอาไว้รักษาตัวด้วยนะคะ ขอบคุณนะ
ไม่อยากไปบอกตรงๆไม่อยากไป
จ้ะ
ขนาดใครๆชวนไปก็ไม่ไปสงสารตัวเองไงลูก
จ้ะ
อยู่นี่มานานแล้วอะหลายสิบปีแล้วอะ
จ้ะ
ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดนะ
<laughs> สู้ๆนะยายวิน
จ้าจ้า
จ้ะ
จ้า
สู้ๆเพื่อน
เดี๋ยวเราไปอีกซอยหนึ่งนะคะ ซอยนี้ก็โดนเหมือนกัน
คือคือพื้นที่ตอนนี้ที่เจอก็คือข้างในซอยข้างหลังบ้านก็คือทะลุกัน ก็เลยเป็นวงกลมอยู่ข้างในนี้
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นบ้านไม้ เนี่ยค่ะ อ๋อ นี่บ้านนะเบิ้มไปหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
นะตอนไฟมานะอยู่ไหนฮะ
ผมอยู่ในห้องเมื่อกี้ห้องสุดท้ายอ่ะ
ไหม้ไปแล้ว
ยังไม่
อ๋อเกือบไหม้
เกือบไหม้แต่ผมเดินออกมาผมไปมองหน้าต่างฝั่งนี้
ครับ
ไฟมันมาแล้ว
ไฟมาจากตรงนี้เนี่ยติดกันเลยวูบมาเลย
แต่ตรงนี้ ครับจากหลังบ้านเนี่ยตรงนี้มองเห็นครับผม
อ๋อเนี่ยมันมางี้นะวูบมา
ครับผมครับผมมาปุ๊บมามาหมดเลยแล้วผมติดเตียงผมเพื่อหารักษาตัวเองไงก็เพิ่มเริ่มค่อยๆหาย
โหดีนะเนี่ยที่หายทันเนี่ยถ้ายังติดเตียงอยู่นี่
ติดเตียงผมเสร็จเลยเพราะไม่มีใครช่วยผมเหลือผมผมอยู่บ้านคนเดียว
ครับ
แฟนก็ทำงานลูกไปโรงเรียน
ครับ
เย็นกลับมาเขาก็มาปกติปกติเขา
โอ้โห ตอนเดินออกมาเป็นไง
มันก็โหมันก็มันก็ตกใจด้วยมันทำอะไรไม่ถูกมันมาแบบเดินมาความร้อนนะครับทางนี้ร้อนต้องเดินหาความเย็นก่อนผมก็ต้องหลบเข้าไปก่อนเพราะมันไม่ไหวแล้วครับ
อืม ดีแล้ว ครับ
มันยังไงผมออกไม่ถูกมันพอหันไปมองมันเป็นก้อนมาเลยอ่ะมันคล้ายๆแบบ
ไม่ไม่กี่นาทีนะใช่ไหม
บูบูบูประมาณไม่ไม่ถึงห้าทีครับ
โหไม่ถึงห้านาทีสู้ๆนะนะนะ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่กี้อ่ะพี่กี้
โอ้นี่หมดเลย
อันนี้ไม่รอด
ไม่เหลือเลย
โอ้
ข้างล่างอ่ะน้ำมันท่วมเป็นขี้เลนหมดทำอยู่สามวันอะพี่จะเป็นไข้อยู่แล้ว
เออ
<laughs> แต่หลังนี้ต้องรอให้ช่างเขามาทำเราเพราะว่าถ้าเขาไม่ดับหลังนี้มันก็จะลามอันนี้แล้วก็ต่อทันทีเขาก็เลยต้องพังประตูบ้านพี่เข้ามาฉีดอยู่ในบ้านพี่เนี่ยเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรมาช่วยเหลือเราเราก็ต้องช่วยตัวเองไปก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปเยี่ยมบ้านที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ ดูแล้วก็ใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วยนะคะ ที่มีทั้งโควิดเนาะงานก็น้อยนะคะ แล้วก็งานก็หายากแล้วยังประสบภัยแบบนี้อีก เราก็รู้สึกแบบเป็นห่วงแล้วก็เห็นใจมากๆนะคะ ตอนนี้เราแจกเกือบหมดเหลืออีกสามซองนะคะ อยู่ที่คุณแม่ตอนนี้ก็เดี๋ยวถ้าเขากลับมาก็ให้โทรหาคุณแม่ได้เลย
ได้ค่ะ
ก็ถือว่ามันเป็นความตั้งใจนะครับอีกหนึ่งวันที่พวกเราก็ได้ช่วยกันนะจริงๆต้องบอกว่าคุณยายคุณแม่คุณมิวกี้เนี่ยเกิดแล้วก็โตที่นี่มาผมเองก็มาอยู่ที่นี่อยู่พักหนึ่งนะใช่
หลายปีอยู่นะเออหลายปีอยู่
ใช่ใช่ใช่กว่าที่บ้านเราจะเสร็จนะฮะก็ได้ช่วยเห็นนะนะหลายๆคนลำบากนะก็วันนี้ก็ได้มาช่วยกันนะครับผมก็สู้ๆนะทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้
มิวกี้ต้องขอขอบคุณแฟนคลับของมิวกี้ทุกคนนะคะ ที่ช่วยร่วมกันซื้อของของมิวกี้นะคะแล้วก็มาช่วยเหลือนะคะ ผู้ที่ประสบเหตุเพลิงไหม้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆจากหัวใจจริงๆค่ะ
ใช่รวมถึงคนที่บริจาคยอดเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ